สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามานะครับ พอดีได้ปลาอินทรีมาสดๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแกงกะทิกันนะครับกะทิปลาอินทรีนะครับ เดี๋ยวเรามาแล่ปลากันก่อนนะครับ ปลาอินทรีได้มา2ตัวนะครับ สดๆนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าอินทรีดอกนะครับอินทรีดอกซึ่งมีลายจุดนะครับ
Wow.
นะครับ อินทรีสดๆนะครับของเรือเล็กนะครับผม มาดูครับวิธี นะครับวิธีแล่ปลาอินทรีนะครับง่ายๆปุ๊บ ปลาอินทรีเป็น สัตว์ที่กระดูกอ่อนนะครับมีกระดูกอ่อน ครับเมื่อทำปลาเสร็จแล้วนะครับ ปลาสดมากเลยครับปลาสดสดสดนะครับปลาสดสด มาแล้วครับ ปลาสดสด ปลาสดสด มาแล้วครับ <laughs> เสร็จนะครับเมื่อปลาสดมากเลยครับ เดี๋ยวนะครับ เมื่อทำปลาเสร็จแล้วเราก็จะแกงกะทินี่ครับเราก็ไปทำกะทิกันครับ มาดูขั้นตอนทำกะทินะครับ มาดู ได้แล้วครับ น้ำกะทิของเรานะครับสับปุ๊บเป็นน้ำกะทิเลยนะครับ มะพร้าวกะทินะครับวันนี้มาดูกันครับ นะครับ วันนี้เรามาแกงกะทินะครับปลาอินทรีนะครับ แน่นอนครับ เมื่อแกงกะทิ ไม่ใช่เครื่องแกงส้มแน่นอนครับ ต้องเป็นเครื่องแกงกะทินะครับ <laughs> อันนี้นะครับ แกงกะทินะครับ เครื่องแกงนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องใส่กะทิลงไปก่อนนะครับ ใส่กะทิลงไปก่อนนะครับ พอใส่กะทิแล้วก็คนกะทิครับ ต่อไปนะครับ ใส่เครื่องแกงนะครับ ใส่เครื่องแกงลงไปนะครับ ใส่เครื่องแกงแล้วก็ ใส่กะปิลงไปนะครับ เสียงนกเริ่มดังแล้วครับ เพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้ธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ นกอะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาทุกวัน นกอันนู้นบ้าง นกอันนี้บ้าง ก็บ้านผมมันเป็นป่านะครับ เราใช้ทำบรรยากาศที่บ้านนะครับ ให้เป็นป่า ริมถนนนะครับ เอายาวๆหน่อย ใส่น้ำหน่อยนะครับ เอาด้วย เอาเกลือ คราวนี้นะครับพอขั้นตอนนี้นะครับ เราทำกะทิ ให้มันเข้ากับ เครื่องแกงนะครับลักษณะนี้ต้องคนกะทิอยู่ตลอดนะครับ ใส่เกลือหน่อยนะครับ เกลือ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลด้วย ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ผงชูรส ต่อไปก็นะครับผงชูรสปรุงเลยนะครับอาสาจะปรุงไว้ก่อนนะครับถ้าเดี๋ยวพอใส่เนื้อปลาแล้วเราจะไม่คนเลยนะครับ เดี๋ยวพอใส่เนื้อปลาแล้วเราจะไม่คนแล้วนะครับ ผงชูรสนะครับ ถ้าเราคนตอนใส่เนื้อปลานะครับโบราณก็บอกว่านะครับ มันจะคาวนะครับมีรสคาวนะครับ ใส่ปลาอินทรีลงไปเลยครับคราวนี้ เมื่อเราปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปลาอินทรีนะครับเป็นปลาที่มีเนื้อนุ่มนะครับ วันนี้เราได้ปลาเบ็ดมานะครับน่ากินน่ากินครับผมน่ารับประทานนะครับ นะครับแกงกะทินะครับปลาอินทรีนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับลูกมะเฟืองนะครับ มะเฟืองครับหรือลูกลิงปิงนะครับบ้านผม ใส่นิดหน่อยนะครับพอประมาณ นะครับส้มแขกนะครับส้มแขกนะครับไม่ใช่ส้มแขกนะครับ ใส่พอประมาณนะครับถ้าคนชอบส้มเปรี้ยวเยอะก็ใส่เยอะได้ครับมะนาวใส่ได้เลยครับตอนนี้ ขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวอาศักเติมน้ำขึ้นลงไปหน่อยนะครับเพื่อความ ให้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับใส่น้ำเข้าไปหน่อยครับ ครับ อย่าลืมนะครับช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับช่องของอาศักดิ์ด้วยนะครับ ช่องสอผักแฟมิลี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ จะสุกแล้วครับผม สำหรับ แกงกะทินะครับปลาอินทรีนะครับใส่ลูกมะเฟืองนะครับ มาดูใกล้ๆครับ แล้วก็ นี่ครับ แกงกะทินะครับ ปลาอินทรีนะครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับผม ว่ามันอร่อยอร่อยแค่ไหนนะครับ ปลาสดแล้วมันอร่อยแน่นอนครับผม เดี๋ยวจะอาจจะชิมให้ดูนะครับ เนื้อปลานิ่มมากครับ นุ่มมากครับ เพราะเป็นปลาสดนะครับ อีกคำนึงครับ เฮ้ย สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อร่อยมากเลยครับผม อร่อยมากเลย ต้นตำรับนะครับ อร่อยครับ อีกนิดครับ เนื้อปลามันนุ่มครับ แล้วมันอร่อยมากครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ช่องของอาร์ตศักดิ์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน อร่อยมากเลย สวัสดีครับผม